thirty-nine twenty. Fire Captain Andrea M. Hall for the reciting of the Pledge of Allegiance.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดู
I pledge allegiance
การรับ
to the flag of the United States
ตำแหน่งประธานาธิบดีของอเมริกานะคะ
of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
ตะกี้เลดี้กาก้ามานะคะ มาร้องเพลงชาติของอเมริกา
What you are all about to be part of America is a historic moment of firsts. To administer the oath to our first African American, our first Asian American, and our first woman vice president, Kamala Harris, it is my great privilege to welcome to the inaugural stage the first Latina to ever serve on the Supreme Court of the United States of America, Justice Sonia Sotomayor.
Ladies and gentlemen, please remain standing for the oath of office, followed by musical honors.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Kamala Devi Harris, do solemnly swear
I, Kamala Devi Harris, do solemnly swear
that I will support and defend the Constitution of the United States
that I will support
อันนี้เป็น
the Constitution
คามาลา แฮร์ริส เป็น
against all enemies,
เป็นรองประธานาธิบดีนะคะ กำลังสาบานตนอยู่
foreign and domestic,
that I will bear true faith and allegiance to the same,
that I will bear true faith and allegiance to the same,
เป็น
that I take this
รองประธานาธิบดีคนแรก
take this obligation
ที่เป็นผู้หญิงนะ คะ
without any mental reservation or purpose of evasion,
without any mental reservation or purpose of evasion,
that I will well and faithfully discharge
that I will well and faithfully discharge
the duties of the office on which I am about to enter.
the duties of the office upon which I am about to enter.
So help me God.
So help me God.
คำสาบานส่วนใหญ่ตอนที่แต่รับรับตำแหน่งเอ้ยไม่ใช่รับเป็นสัญชาติ เขาก็จะจบท้ายด้วย so help me God ก็เหมือนให้ God ก็คือ God พระพุทธเขาเขาเรียกอะไรนะพระเจ้าคุ้มครองปกป้องฉันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เป็นวันที่น่ายินดีของชาวอเมริกันนะคะ ก็รอดูว่าเขาจะทำงานนะคะ ลุงโจเนี่ยกับทีมเนี่ยจะทำงานเป็นยังไงใน สี่ ปีต่อจากนี้ไป ถ้าสมมติว่าทำงานไม่ดีพวกเราก็แค่เลือกใหม่ก็แค่นั้นเองนะคะ
Ladies and gentlemen, please be seated.
ก็ เอาบรรยากาศมาให้ดู แต่เองก็ดูผ่าน Facebook หรือดูข่าวมาอีกทีนึง ไม่ได้ดูจะดูอะไรมากค่ะ แต่ก็พอให้เป็นพิธีประวัติศาสตร์แห่งอเมริกา แล้วก็บันทึกไว้ใน
Of the President's own United States
ใน ในความทรงจำแล้วก็ YouTube ตัวเอง แล้วก็มีเขาจะเอาดารานักร้องที่ดังๆที่เลือกมาแล้วมา มาร่วมพิธีแล้วก็มาร้องเพลงมาอะไรด้วยนะคะ ซึ่งก็ก็แปลกตาแปลกใจสำหรับแต้มเหมือนกันนะ ก็ ก็ไม่เคยได้ดูอะไรตอนแบบเนี้ย ตอนที่ทรัมป์ได้เป็น แต้มก็ไม่ได้ดูนะคะ อันนี้เจโลเขาจะมีทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งอะไรมาแบบเยอะมาก เขาโหทั้งหน่วยความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือแบบว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
This land is your land. This land is my land. From California to the New York Island, from the Redwood Forest.
คนเสื้อเขียวก็คือภร- ภริยานะคะ หรือผู้หญิงคุณหญิงหมายเลขหนึ่งทำเรียก
Made for you and me. As I went walking down that ribbon old highway.
แต่ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเพลงกันหรือเปล่านะคะ แต่เนี่ยก็จะมีเพลงอันนี้ตรง เอ่อ นั่นเนาะใน ใน ดี ซี อู้ ดูไปก็ขนลุกไปนะคะ หน้าป้ายหน้าบ้านแต่นี้ยังติดป้ายโจไบเดนอยู่เลย <laughs> ก็รอวันนี้นะคะ รอให้เขาขึ้นตำแหน่งตามปกติก่อน แล้วก็จะไปให้ ให้จบก่อน แล้วค่อยจะไปเอาดึงป้ายออก
You and me. Oh, this land, oh, this land, this land was made for you
ที่จริงวันที่รับตำแหน่งอย่างเงี้ยนะคะ ประธานาธิบดีคนเก่าจะต้อง จะต้องมา มาแสดงความดีใจกับประธานาธิบดีคนใหม่ แต่อย่างที่รู้ๆนะคะ ทรัมป์นี่ ไม่ ไม่ ไม่ยอมเกี่ยว ไม่ยอมรับนะคะ หนีไอ้นั่นมาเฉยเลย นั่งเครื่องเฮลิคอปเตอร์ออกมาเที่ยวที่ เอ่อ ฟลอริดาเฉยเลย แทนที่จะเข้าไปพิธีอย่างเงี้ยนะคะ
Una nación bajo Dios indivisible, con libertad y justicia para todos.
อันนี้เขาพูดภา เขาพูดภาษา Spanish นะคะ คือประเทศอเมริกาเนี่ยจะคนละคนที่พูด Spanish เนี่ย สเปนเนี่ยจะเยอะมากนะคะ เป็นภาษาที่สอง ภาษาที่สองของสหรัฐเลยก็ได้ แล้วไม่ว่าจะทำโปรแกรมอะไรต่างๆใน ในที่ใช้เนี่ย ในประเทศเนี่ยนะคะ จะต้องมีภาษาสเปนด้วย ให้เลือกนะคะ ใช้บริการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีภาษาอังกฤษหรือสเปน Habla español número uno อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เลือกเลย ซึ่งก็ดีงามนะคะ โอเค วันนี้เอามาให้ดูสั้นๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวแตมเองก็
Is shining
แตมเองก็จะไปทำงานแล้วเหมือนกัน
this first inauguration
<laughs> อยู่ในสภาพนี้
in the history of America.
เอามาให้ดูแล้วก็บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นความทรงจำ เพราะว่าเนี้ยมันก็จะอยู่ใน YouTube ของแตมเนาะ แล้วก็เผื่อแต่มีลูกมีเต้า มีลูกมีหลานอะไรมาให้ดูต่อไปก็ขอบคุณนะคะทุกคน แล้วก็
The presidential oath.
เจอกันใหม่
President of the United States, Joseph R. Biden.
โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวค่อยดูลุงโจจะจบด้วยลุงโจ เรียกลุงโจ
Oath of office followed by musical honors.
เห็นแดดๆอย่างเงี้ยนะคะ ใน ดี ซี หนาวนะคะ ภริยา คืออายุกัน แปดสิบ กว่าแล้วยังหุ่นดีมากเลย ทั้งหุ่นดีแล้วก็ทั้งสุขภาพดีด้วย
Please raise your right hand and repeat after
Me. I, Joseph Robinette Biden Junior, do solemnly swear
I, Joseph Robinette Biden Junior, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
มือฝั่งหนึ่งที่เขาจับนั่นก็คือ the Constitution ก็คือรัฐธรรมนูญนะคะ ที่ที่ เอ่อ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในในอเมริกาแล้ว แม้กระทั่งตอนที่แต้มไปไปรับสัญชาติเนี่ยนะคะ ก็ ก็ต้องเพื่อ the Constitution เนี่ยหรือหรือรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกให้ทำอะไร ก็ต้องทำ ถ้าเราในฐานะอเมริกา อันนั้นคือสิ่งที่สูงสุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดในอเมริกานะคะ แม้กระทั่งอำนาจทหารอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถมายึดอะไรพวกนี้ได้ มายึดตำแหน่งอะไรอย่างงี้ได้นะคะ ทำ ทำ ทหารกรมทหารในอเมริกาเนี่ยจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับการเมือง แล้วเขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตาม the Constitution คือ follow คือ อ่า ตามตำแหน่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เคารพ the รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด
Ladies and gentlemen, please be seated.
นะคะ แม้กระทั่งประธานาธิบดีเองหรืออะไรก็แล้วแต่ คือไม่สามารถไป ไปอันนั้นได้อะไรเงี้ย ไปแก้ไขก็คือต้องทำตามรัฐธรรมนูญ คือกฎหมายสูงสุดว่างั้นเถอะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์ๆอันนี้แต่ดูผ่านกลุ่มอีกทีหนึ่งมันก็เลยดูคนไม่เยอะนะคะ ดูคนยอดติดตามไม่เยอะ โอเค ก็จบกันแค่นี้ เอา <laughs> นั่นกันแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมนะคะ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้มาไลฟ์บ่อยช่วงนี้กำลังหาข้อมูลทำงาน แล้วแต่จะมาบอกว่าถ้ามีอะไรยังไงสามารถติดต่อถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้เสมอนะคะ คอมเมนต์หรือว่าติดต่อตามไปใน ไลน์ ใน inbox หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ประเทศไทยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
My fellow Americans, a moment we have